ผัดซีอิ๋วเส้นหมี่ขาว โอเคหนึ่งกล่องนะโอเคโอเค อันนี้ง่ายเลยอันนี้ง่ายเลย กระทะขาวสะอาดเหมือนเดิม น้ำมันหมูใส่ลงไป นิดหน่อยเดี๋ยวก็ดราม่าใส่น้ำมันเยอะ แล้วก็ใส่กระเทียม ลงไปนิดหน่อย ผัดให้กระเทียมหอมๆหน่อยนะ เสร็จแล้วใส่ไข่ลงไป ยียีไข่หน่อยยียีไข่ เสร็จแล้วใส่หมูลงไปมีคนถามหมูอยู่นะว่าหมูกี่กรัม หมูเก้าสิบกรัมนะหมูน่ะ หมูหมักนะมันเป็นหมูหมักหมูนุ่ม หมักเองนะ ใส่น้ำซุปลงไปนิดนึง น้ำซุปน้ำซุปกระดูกหมูนะ ผัดให้สุกนิดนึงให้หมูสุก เสร็จแล้วใส่เส้นลงไปเลย